และวีรบุรุษของเราวีรชนคนกล้าของเราก็พร้อมแล้วเช่นกัน น้องทามครับ น้องพัด น้องนคุณ น้องเพตัน น้องแอลตัน น้องผิง น้องยูตะ น้องนาวา น้องบุญ และน้องภูริ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดบางระจันของนักสู้รุ่นจิ๋วได้เลยค่ะ
ความสามัคคีของพี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต วันนี้เรามีผืนแผ่นดินนี้ ที่พวกเราภูมิใจ ที่พวกเราได้อยู่อาศัย พวกเราพร้อมหรือยัง ที่จะรักษาปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้เหมือนพี่น้องบางระจันที่เคยทำมาในอดีต
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางความช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจัน นบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12 บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12 บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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  เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพระเด็จศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีก8 เดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
นักแสดงค้างไว้ก่อนนะคะ ค้างท่าไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะคะ เด็กๆค่ะสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีครับบางระจันครับ สวัสดีครับ ระวัง ครับ เชิญครับ